สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับซิ่งมีรถ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับได้รับชมสักหนึ่งคันนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่เรียกว่ายังเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนนะครับเพราะว่าเป็นรถสไตล์ ผู้บริหารนะครับกว้างๆนะครับนั่งสบายมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นรถตลาดนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Toyota Camry นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ตัว G นะครับ ปี 2011 นะครับ เป็นรถมือแรกมือเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับ ราคาเบามากๆแล้วนะครับ 300,000 กว่าบาทเองนะครับ ได้ Toyota Camry ไปใช้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลแท้ๆนะครับ เช็คศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพนี่บอกได้เลยสภาพ สวยมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้า Toyota Camry รุ่นนี้นะครับอะไหล่เนี่ยค่อนข้างหาง่ายนะครับ ราคาก็ ไม่ได้แพงมากก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมนะครับ ภายนอกนะครับเป็นสีดำเข้มเลยนะครับ สีดำเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดส่วนอื่นๆบ้างนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ เป็นล้อแม็กตัวคู่ตัวเลยนะครับ จากโรงงานนะครับผม นะครับ ตัวด้านนอกนะครับ จะมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับผม ด้านนอกน่าจะ ดูคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับภายในนะครับ ภายในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสีครีมนะครับผม กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับได้นะครับผม ตัวนี้จะมีตัว Cruise Control นะครับ ตัวล็อกความเร็วมาให้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยเป็นฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้นะครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับรถ ระดับนี้นะครับ มีมาให้แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ม่านหลังไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเปิดปิดม่านหลังเป็นไฟฟ้าได้นะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงกระจกนี้นะครับ จะขึ้นลงเป็นไฟฟ้าให้นะครับ สำหรับตัวคอนโซลกลางนะครับ ตกแต่งลายไม้มาจากโรงงานเลยนะครับผม วิทยุ CD คู่ตัวนะครับ จากแต่โรงงานเลยนะครับเบาะที่แจ้งไปแล้วเป็นสีครีมเนาะแต่ว่า ปรับไฟฟ้าได้นะครับ เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ด้านคนนั่งก็จะเป็นไฟฟ้านะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูด้านหลังชัดๆอีกทีหนึ่งด้านหลังโอ้โหกว้างมากๆนะครับนั่งสบาย ก็สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับซึ่งขออนุญาตแจ้งราคาอีกทีนะครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษสำหรับช่วงนี้เท่านั้นนะครับ โทรหาซิ่งได้นะครับ คันนี้ ฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดได้เต็มเลยนะครับคันนี้จัดได้ล้นๆเลยก็สำหรับ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ยินดีนะครับ อ่ะโอเค โทรหาซิ่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0863124545 นะครับ โชว์รูมของเรานะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับ มาไม่ยากนะครับ ก็ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาได้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะครบถ้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสวยมากๆเลยคันนี้ โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมนี่ครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆเลยนะครับ มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีถุงสำหรับแขวนใส่ของได้นะครับ จะแขวนยาวไปด้านนี้เลยนะครับ จะมีตัวเกี่ยวสำหรับแขวนของได้นะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับ อย่างที่แจ้งไปเลยนะครับ ก็สวยๆอย่างนี้เลย ถ้าสนใจรีบมาได้เลยนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ โทรหาซิ่งอีกทีนะครับ 0863124545 ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ